ตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับ แต่ว่ามันมีพวกฟังก์ชันต่างๆ ที่เหมือนกับไฟสตูดิโอนะครับ 10 วัตต์สามารถที่จะใช้เป็นไฟแบบธรรมดานะครับ เพื่อสร้างแสงบรรยากาศปรับเป็นโหมดไฟ RGB ก็ได้ หรือว่าไฟสีๆนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ยังมีเอฟเฟกต์แสงถึง 15 แบบ สามารถที่จะใช้งานจากแหล่งพลังงาน อย่างเช่นตัวเกลียวหลอดไฟธรรมดาทั่วไป แล้วก็สามารถที่จะต่อเข้ากับตัวพอร์ต Type C Power Bank นะครับ เป็นตัวแหล่งจ่ายไฟได้เลย สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีตัว product ตัวใหม่ของทาง Nanlite มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับ แต่ว่ามันมีพวกฟังก์ชันต่างๆ ที่เหมือนกับไฟสตูดิโอนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้กับงานสตูดิโอก็ได้ หรือว่าใครอยากจะนำแสงพวกนี้ไปแต่งบ้านสร้างบรรยากาศต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น NanlitePavoBulb 10C เป็นตัวไฟหลอดนะครับ กล่องของเขานะครับจะเป็นแบบนี้มาเลย เป็นกล่องค่อนข้างที่จะน่ารักดูดีนะครับ อันนี้แล้วก็จะมีพวก user manual คู่มือต่างๆ ตัวหลอดไฟของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคของไฟตัว PavoBulb 10C ตัวนี้ดูกันนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับชุดตัวเดียวอยู่ที่ 2,650 บาท แต่สำหรับงานระดับมือโปรมืออาชีพขึ้นไป ก็จะมีแบบชุด 4 ตัวจะอยู่ที่ 17,800 บาทสำหรับงานที่ใหญ่ขึ้นมาอีกอยากได้ไฟตัวนี้ไปใช้กับการสร้างแสงต่างๆนะครับ ก็จะมีชุดแบบชุด 12 หลอดนะครับ ก็คือ 49,900 บาท ไอชุด 12 หลอดเนี่ยก็จะมีหลอดไฟแน่นอนครับ 12 หลอด แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาไว้ใช้งานไว้ใช้ลิงก์นะครับ กล่องเก็บหลอดไฟให้อยู่ที่เดียวกัน เขาจะมีให้อยู่ในชุดนั้นเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เราได้มาเป็นชุด 1 ตัวราคา 2,650 บาท ตัว PavoBulb 10C ตัวนี้มีกำลังไฟอยู่ที่ 10 วัตต์ สามารถที่จะใช้เป็นไฟแบบธรรมดานะครับ เพื่อสร้างแสงบรรยากาศแบบสีไฟธรรมดาเลยก็คือ 2,700 เคลวินจนไปถึง 7,500 เคลวินนะครับ แล้วก็ปรับเป็นโหมดไฟ RGB ก็ได้ หรือว่าไฟสีๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้ยัดมาให้ถึง 36,000 เฉดสีนะครับ สามารถที่จะสั่งงานเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ยังมีเอฟเฟกต์แสงถึง 15 แบบ น้ำหนักของตัวไฟตัวนี้อย่างที่เห็นนะครับว่าหลอดของเขาค่อนข้างที่จะเหมือนหลอดไฟบ้านปกติทั่วไปที่เราใช้กับโคมไฟแบบนี้นะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่แค่ 170 กรัมเท่านั้นเอง ตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานจากแหล่งพลังงาน อย่างเช่นตัวเกลียวหลอดไฟธรรมดาทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดผมใส่เข้าไปในโคมไฟแบบนี้ ก็สามารถที่จะเปิดใช้งานแบบไฟบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อเข้ากับตัวพอร์ต Type C สามารถที่จะใช้ power bank นะครับ เป็นตัวแหล่งจ่ายไฟได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะไปเสียบกับไฟบ้าน หรือว่าจะใช้ไฟจาก power bank เนี่ยสามารถที่ใช้งานได้เลย ในตัวของเขาเนี่ยไม่มีตัวแบตเตอรี่ built in แล้วก็ตัวนี้นะครับความตรงสีของเขาเนี่ย CRI อยู่ที่ 95 นะครับ แล้วก็ TLCI อยู่ที่ 97 เพราะฉะนั้นไฟหลอดตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะให้เรื่องของแสงที่แม่นยำนะครับ สีที่ค่อนข้างตรง มากๆเลยสำหรับไฟของทาง Nanlite PavoBulb 14 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นอกจากเราจะควบคุมผ่านตัวของเขาเองก็คือตรงนี้หรือว่าจะเพิ่มลดแสงผ่านตรงนี้ได้ เปลี่ยนโหมดผ่านตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะได้ไม่ค่อยละเอียดนะ ถ้าเกิดใครอยากได้แบบละเอียด ตัวนี้ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของทาง Nanlite ได้ด้วยนะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีบลูทูธด้วยเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์อะไรเนี่ย ไม่ต้องนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะ อันนี้ก็คือสเปคคร่าวๆของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานเจ้าไฟหลอดตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะใช้งานนะครับ โดยที่ไม่มีปลั๊กไฟบ้าน เราก็เสียบพอร์ต Type C เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แค่นี้ไฟก็ติดขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะ dim ไฟได้ถึง 6 ระดับนะครับ 0 ก็คือดับไปเลยแบบนี้ ถ้าเกิดควบคุมผ่านตัวหลอดไฟเขาเองนะครับ 20 40 60 80 100 6 ระดับนะครับ เราสามารถปรับได้เท่านี้ทีละ 20 ไม่สามารถที่จะปรับได้แบบละเอียดนะครับ แต่ว่าถามว่ามันสามารถที่จะปรับละเอียดได้ไหมได้ครับ ก็คือควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแสงของเขาด้วย แสงส้ม แสงขาวนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เลยแบบนี้ แต่เหมือนเดิมครับ คือไม่ได้ปรับละเอียด สามารถที่จะปรับเป็นไฟขาวไฟส้มได้นะครับ 2,700 เคลวิน แล้วก็ 7,500 เคลวิน เพื่อสร้างแสงบรรยากาศนะครับ เวลาถ้าเกิดเราเอาเข้าไปอยู่ในโคมไฟแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูไม่ต้องใช้ power bank คือต่อเข้ากับโคมไฟปกติของเราได้เลยนะครับสำหรับงานโฆษณาการถ่ายรีวิว ใครที่ต้องการนำไปแต่งฉากเพิ่มเติมนะครับ อยากได้สีสันเพิ่มเติมเนี่ย สามารถที่จะใช้หลอดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใช้โคมไฟบ้านทั่วไปได้เลย ผมเปิดสวิตช์ครับ ไฟตรงนี้ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะ ควบคุมผ่านตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดติดตั้งเข้ากับตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ผมว่าควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันจะโอเคกว่านะครับ ทุกคนมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วควบคุมผ่านแอปพลิเคชันเลยครับ ง่ายดี นี่เปลี่ยนอุณหภูมิของไฟได้ครับนะเป็นไฟขาวไฟส้มได้เลย หรือว่าจะเปลี่ยนโหมดเป็นแบบโหมดไฟสีๆแบบนี้ครับ นี่เปลี่ยนสีได้เลยตามใจชอบนะ ค่อนข้างง่าย แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์มาให้ถึง 15 แบบนะครับ เปลี่ยนโหมดผมลองเปลี่ยนดูแล้วเนี่ย มันได้แค่ 2 โหมดเท่านั้นเองก็คือโหมดไฟแบบธรรมดานะครับ ก็คือขาวส้ม แล้วก็โหมดไฟแบบ RGB นะครับ หรือว่าไฟสีๆนั่นเอง เปลี่ยนได้แค่ 2 โหมดเท่านั้น ถ้าเกิดใครอยากที่จะใช้โหมดอื่นๆ อย่างเช่นไฟเอฟเฟกต์นะครับ เราก็ต้องมีตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมาช่วยเชื่อมต่อ แล้วก็ทำการเปลี่ยนโหมด แล้วก็ปรับตั้งค่าได้แบบละเอียด วิธีการง่ายๆนะครับ ในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันก็แค่เปิดไฟของตัว PavoBulb 10C ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของทาง Nanlite แค่นี้เองครับ แล้วก็รอไปเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธนะครับ นี่แบบนี้เองนะครับ มันจะมีชื่อตัว PavoBulb 10C มา แล้วก็เปิดไปเลยครับ อย่างที่ผมบอกว่าพอเราต่อแอปพลิเคชันเนี่ย เราสามารถที่จะปรับแสงได้แบบละเอียดนะครับ ทีละ 1% ตั้งแต่ 0 จนถึง 100% นะครับ นี่แบบนี้ นี่ 100% นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับค่าเควินได้ 7,500 เควินก็คือแสงขาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ 2,700 เควินก็คือแสงแบบส้มๆแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับ tint ได้ด้วย -100 บวก100นะครับ ก็คือโทนของสีนั่นเองนะครับ โทนสีม่วงแล้วก็โทนสีเขียว แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดได้อย่างเช่นโหมด HSI นะครับ นี่แบบนี้เลย สามารถที่ใช้งานได้เหมือนหลอดไฟ RGB ของทาง Nanlite เหมือนกันทุกตัวเลย โหมดทุกอย่างเนี่ยมีมาให้หมดเลยนะครับ แบบนี้นะ ปรับตั้งค่าแบบละเอียดก็คือแสง Hue Saturation นะครับ ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ 10 วัตต์ ก็จริงๆแล้วตัวนี้มันจะไม่ได้เน้นเป็นเรื่องของแสงหลักอยู่แล้วครับ เขาจะเอามาเพื่อสร้างแสงบรรยากาศนะครับ แล้วเขาเลยไม่ได้เน้นเรื่องของความแรงมากๆนะ ประมาณนี้สามารถที่จะเปลี่ยนโหมด Effect Mode ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบ Effect Mode ได้เลยนะ แบบนี้ แล้วก็เลือกได้เลยครับ เป็นพวก Hue Loop นะครับ มันก็จะกระพริบแบบนี้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบพวกแฟลชนะครับ กระพริบแบบนี้ ไฟตัวนี้มีเอฟเฟกต์แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นๆ ก็มีมาให้หมดเลยนี่อย่างเช่น Police Car อะไรอย่างนี้นะครับ มีถึง 15 แบบนะครับดิสโก้ เปลี่ยนเป็นแบบไฟสีๆต้องการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หรือว่าปาปารัสซี่นะครับปิ๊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 บเหมือนแฟลชนะครับแฟลชของกล้อง อันนี้ก็สามารถที่จะมาสร้างแสงแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆได้แล้วนะครับ มี 3 โหมดหลักๆนะครับ ก็คือโหมด CT Mode หรือว่าโหมดไฟธรรมดา มีโหมด HSI Mode หรือว่าโหมดไฟ RGB แล้วก็ Effect Mode นะครับประมาณนี้โหมดหลักๆที่เขามีมาให้นะครับ ในตัวไฟ PavoBulb 10C จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับในการใช้งาน ก็คือสรุปเลยตัวนี้ ใช้งานได้ผ่านตัวไฟบ้านนะครับ สามารถที่จะไปเสียบเข้ากับตัวโคมไฟได้หมดเลยที่เป็นหลอดเกลียวแบบนี้ E27 นะครับ สามารถที่จะเป็นดาวลงดาวไลท์ที่มีเกลียวอย่างเงี้ยไฟ อะไรต่างๆ ที่เป็นเกลียวแบบนี้สามารถที่จะเสียบเข้าไปได้เลย หรือว่าจะใช้ไฟจากตัว power bank แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีการจ่ายไฟที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็เรื่องของการควบคุมสามารถที่จะควบคุมผ่านตัวของเขาแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ด้วย แล้วถ้าเกิดใครใช้หลาย ๆ หลอดนะครับ ตัวนี้ยังสามารถที่จะควบคุมผ่านตัว DMX หรือว่า RDM ได้นะครับ โดยการที่มันจะลิงก์แล้วก็ควบคุมไฟหลาย ๆ ตัวเนี่ยให้ทำงานตามที่เราต้องการ แล้วก็ความแม่นยำของงานนะครับสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องของแสงเรื่องของเอฟเฟกต์เวลากระพริบหรือว่าเปลี่ยนแสงจริง ๆ เนี่ยมี 10-20 ดวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนผ่านตัว DMX ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะเหมือนไฟสตูดิโอทั่วไปไฟหลักทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าเป็นไฟสร้างแสงบรรยากาศแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ไฟหลักที่เราจะซื้อไปเพื่อจะนำไปเป็นไฟหลักในการถ่าย product อะไรอย่างนี้นะครับกำลังไฟเนี่ย 10 วัตต์ใช่ไหม ถามว่าพอไหมถ้าเกิดเป็น product ที่ชิ้นไม่ใหญ่มากก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไปในเรื่องของการถ่ายคนอะไรอย่างนี้เป็นแสงหลักเนี่ยไม่น่าจะได้นะครับ เพราะว่ากำลังไฟเขาไม่ได้เยอะมากนะ อันนี้ก็คือหลักๆของไฟตัว Nanlite PavoBulb 14 ตัวนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีตัว product ตัวไหนของทาง Nanlite มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันอีกติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ